จับชน 3 สำนักข่าวดัง งวดวันที่ 1 สิงหาเสี่ยงออกแน่นอน รีบตามมาชมเลขซ้ำเลขเด่นก่อนใครกันค่ะ จะมีเลขอะไรบ้าง และถ้าอยากได้เลขเด็ดก่อนใคร กลุ่มเลขเด็ดวงใน รู้ลึก รู้จริง แอดไลน์มานะคะ อย่าลืมพิมพ์แอดนำหน้าทุกครั้งและตามด้วย 464 LWPTN และกดตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนมานะคะ และพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มส่งมาได้เลยนะคะ พามาเริ่มย้อนให้ดูตั้งแต่งวดวันที่ 1 กรกฎาคมเด่นเห็นจะเป็น Daily News เข้าเต็มๆ 03 รองลงมาเป็น Bangkok Today ที่ข้างบน 0 เด่น และล่างก็เด่น 9 เช่นกัน และถัดมาท้ายสุดไทยรัฐเด่นแค่ 3 นั่นเอง ถัดมาเป็นงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม เข้ารอบแค่1สำนักเท่านั้น นั่นก็คือบางกอกทูเดย์เข้าไป 36 นั่นเอง มาเริ่มต้นสำนักที่ 1 คือสำนัก Daily News นะคะ งวดของวันที่ 1 สิงหา Daily News ได้ให้เลขดังนี้นะคะ 5 2 8 6 3 7 และ 0 นะคะ ถัดมาเป็นบางกอกทูเดย์ก็จะมีเลขชุดวินของวันที่ 1 สิงหาดังนี้นะคะ 5 2 7 0 1 และ 9 และท้ายสุดจะเป็นสำนักไทยรัฐนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาจะมีชุดวินให้ดังนี้ 8 2 7 0 และ 5 และทางเราได้มาจับชนทั้ง 3 สำนัก Daily News ไทยรัฐและ Bangkok Today ก็จะได้เลขดังนี้นะคะ 5 8 7 0 และ 2 เลขที่ซ้ำกันทั้ง 3 สำนักนั่นเอง และทางเราได้จับชุด 2 ตัวบนไว้ให้ทดลองให้ท่านผู้ชมเลือกนะคะ ก็จะมีดังนี้ 50 08 70 และ 02 เพราะบนมักจะออกเลข 0 นั่นเอง และชุด 2 ตัวล่างทางเราได้จับไว้ให้ดังนี้นะคะ เลข 5 เลข 7 จะเด่นที่สุด 58 57 50 และ 52 นั่นเอง ถัดมาเป็นชุด 3 ตัวก็จะมีดังนี้นะคะ 587 702 ตัวเลขคัดเน้นที่ให้ไปอย่าลืมกลับนะคะ แต่ถ้าไม่รู้จะซื้อเลขอะไร ทางเรามีใบแนวทางคัดเน้นมาให้จากสถิติทุกสำนัก มารวมกันเป็นเลขเด่น เลขเจาะ และชุดวินให้ในใบทองและใบเงินเรือนเลขเด็ด 168 นี้เอง ลองดูนะคะ เราอาจมีบุญสัมพันธ์กัน ถัดมาช่องทาง Facebook สามารถพิมพ์คำว่าเลขเด็ด 168 ค้นหามาได้เลย สุดท้ายท้ายสุดอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ